โอเคท่านผู้ชมกับผมนะครับ แล้วก็ใครไม่รู้ แล้วก็อยู่กับน้องผมไม่ผมจะมารีวิวกล่อง
<laughs> วันดีมากๆเลย
อะไรก็ไม่รู้อันนี้ซื้อราคา ยี่สิบห้า เป็นของเถื่อนนะครับ มือสาม เป็นจระเข้ที่อุบาทที่สุดในโลก
ใช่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 อย่าซื้ออย่าซื้อ
นี่เป็นจระเข้ที่อุบาทที่สุดในโลก แบบกล้องกล้องดีๆ
<laughs> ไหนวะ
ผมให้น้องผม นี่
เสือแล้ววะ
จระเข้ที่ดีที่สุดในโลก
เฮ้ย อ้า
อันนี้เป็นของหรูเลยราคายี่สิบห้าบาทซื้อ
อ่า
วงเล็บน้ำมือสาม
เอ่ม What the fuck อ้าวคงดีมากๆเลย เดี๋ยวแล้วมันดีเหรอวะ
ผมให้น้องผมถือกล้อง
ชิบแล้ว
โอเค อันนี้เป็นของดีมาก เห็นเขาบอกกัน แล้วก็ให้หนึ่งดาว นี่ What the heck
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย แต่มันก็เล่นได้นะ เฮ้ย เอากล้องขึ้นนิด
เออ ก็ขึ้นนิดๆหน่อย
ๆเออใช่ เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยของมืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
ถามจริง
ของมือสาม ชิบหายแล้ว
ของมือล้านหนึ่งป่ะเนี่ย
เออชิบหายแล้วไม่รู้
ทำไมมันจะอะไรขนาดนี้มา ลองมาเลย
โอเค โอเค
มา
เดี๋ยวเล่น
อย่า อย่าจับกล้องเขียนจับกล้อง
อ่ะโอเคอาจจะ
เฮ้ย อย่า อย่าสั่นจับจับ
กล้องมันสั่น
สั่นเขาไม่ดูกัน
แหละดีด
โอ้โห
What the fuck
หักเลยอะไรเนี่ย
ไปทำอะไร
เฮ้ย มัน โอ้โห อะไรเนี่ย อย่ามือสั่นเฉียน
เยี่ยมแอปปิก
นี่นะครับ
ราคายี่สิบห้าบาท มันจะขนาดนี้เลยเหรอ
แต่มันมือสั่น
ไม่ใช่มือสาม
ดู โคตรดีเลย โห สภาพนี่
โอ้สภาพนี่โคตรดีอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ดู ดูฟัน
ไอ้บ้า
ดูฟัน มือสามดีจริง
ฟันโคตรขาวอ่ะ
ถ่ายให้มันอยู่กลางๆ อู้ เฮ้ย เล่นเล่นได้นะเนี่ย
อืม
แต่สภาพนี่มันไม่เอาไหน
ไม่ใช่
ถ่ายดีน้อย เนี่ย สภาพมันไม่ มัน มันไม่เอาไหน
ต้องเม็ดหรอวะไปหน่อย
เนี่ย
โอ้คนวนโคตรมืด fuck อยู่ อ่า what the fuck
อ้าว ล้วนเรียบร้อยแล้ว
เอาลวนเอาชิบหายเลย
มาดูกันกลไกกัน โอ้โห กลไกนี่มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เยี่ยม
ถือว่า โอเค
ทีนี้เหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่สิ รีวิวของบ้านวันนี้โอ้โหชิบหายแล้ว
โอ้ย เจ็บ เจ็บ ยี่สิบห้าบาทมันก็ดีนะเนี่ย แต่เนี่ย มันแปลกๆหน่อยๆ มันใส่ไงวะ มันใส่ยังไงเหรอ ใส่ในปากของจระเข้ ใส่ไง
ไม่รู้เหมือนกันขอเล่นหน่อย
ชึบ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 
เยี่ยม โอเคแค่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ให้เฉยเลยไง
อ่าเยี่ยม
นี่ก็ถ่ายในฉากกลางดิ
อ่า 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 ไอ้จไอ้จระเข้
รีวิวไม่มันเลยโอ้โห
เยี่ยม
ยี่สิบห้าบาทที่ดีมากๆเลย
ใช่
เอาไอ้เชียโอเคท่านผู้ชมรีวิวแค่นี้ฮะ อาเจียนจะแกล้งไปกดหยุดคลิปมันก็เลยเผลอไปหยุดเลย